ภาพที่เรียบร้อยอ่อนหวาน ไปนั่งนู่นดีกว่า มันสั่งอะไรบอกมันแดดปะวะ มันแดดบอโอ้แดดอยู่ แดดแชทแชทอยู่ พอไทยเหรอพี่น้องถึงไทยแล้วนะครับ ถึงไทยแลนด์แล้วนะครับ ถึงไทยแลนด์แล้วพี่น้อง แดดก็เลยเดี๋ยวมั้ง สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้กำลังจะนั่งเครื่องไปขอนแก่นนะครับ ตอนนี้กำลังสินั่งเครื่องไปจังหวัดขอนแก่น ป๊าดค่อยไปคักไปเนี่ยหลายพี่น้อง ค่อยไปเกาหลีกลับมามันบอ พาอยู่ดีไปเบิ่งสินค้าอยู่เกาหลีอุ้ยนั่นนั่น อืม อืม ปากปากล่วงนี่ อืม อืม ปากบดีอืม บักผู้ให้ บักปากปลาแดก บักเบาดู บักเบามาก ว่าไปเกาหลี ไปเกาหลีสามวันกลับมาก็ไปมางานอัน meeting meeting ก็ไป บาเรียนตัว ไปคักไปเนี่ยจังปะ ไปคักไปเนี่ยอีหลีพี่น้องไปก็ได้ ไปเบิ่งบ่ายเบิ่งเมี่ยงเขา สวัสดีนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทั้งหลายอัน มาหอดมัตตบาเลียน มานบบาเลียนได้ได้ติปจักบาท กล่องว่าอยู่ได้ติปสามเกือบสี่หมื่น กล้องว่าอยู่ได้ติปเกือบสี่หมื่นบาทพี่น้อง อุ้ยข่อยสะอ่อน ข่อยบอกว่าอันไหน ถอดเสื้อ มันถอดเสื้อมันได้เงินเกือบสี่หมื่น กล้องวาอยู่นะไปร้องเพลงที่บาร์เลยได้ติปร้องร้องงานเดียวได้ติปสี่หมื่น ร้องงานเดียวได้ติปสี่หมื่น อืม อุ้ยข่อยสะอ่อนคัก อีหลี บอกกล้องว่าอยู่นี่มันโชคดีนะ เงี้ยงนอกลูกค้ามักมันเพราะอย่างมันกล้าถอด มันกล้าถอดมันกล้า มันกล้าถอดกล้าเขาเรียกว่าอะไรกล้าถอดกล้าเล่น ลูกค้าจก ลองเพลงกันบ้าง ยืนลองสิลูกค้าจก เอาเงินใส่นี่ ก็ไม่บอลี่ มันว่าล่ะมันก็มักอยู่แล้ว แหงลูกค้าผู้หญิงจกมันก็แหงเอืออะไรมันก็แหงขอบคุณผลละไป มันแหงขอบคุณผลละ มันแหงขอบคุณ บาเนียน แอนนี่นี่ได้เงินก็บาท แอนนี่ในมือกระบาดแน่ผู้หญิงเนาะ ผู้หญิงมันกับขายก็คือผู้ชายขายแต่ว่า แอนนี่ไปบาเล่นมาแอนนักร้องไปบาเล่นมันบอดนี่สิมีนักร้องสิมีบอดบีกสิมีแอนนี่สิมีกอง แอนนี่สิได้เตียบหมื่นก็บาท หมื่นสามหมื่นสี่เออ แต่เขาเป็นผู้หญิงกับสิปะป้าล่ะพี่น้องผู้หญิงกับคือผู้ชายกันว่าผู้ชายผู้ชายกับมีหำเนาะ อืมผู้ชายกับมีหำมีบักโอโจโมโจบักโจโมใหญ่อืม นั่นก็เลยได้ สามหมื่นสามนี่ล่ะแต่บอกกล่องเลยเกือบสี่หมื่นเออเลยเกือบสี่หมื่น ค่าตัวกับ ไปฟรีไปเอาทิปเอา เพื่อที่จ้างต่อเพื่อที่จ้างอีกต่อคนหลายคักพี่น้อง ป๊าดเป็นผับผับว่าใหญ่ปานใดเป็นผับไทยเนาะผับไทยแต่ว่าคนเยอะมาก คนหลายแห้ง รีวิวบาเรนคือ มาดามจกจกจก เอฟ ซี บาเรนเยอะมากและ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกแบบ เอฟ ซี จริงๆอ่ะพี่น้องเยอะมาก เอฟ ซี แบบ ผู้ใดมาด่าลูกบิ๊กนี่แม่พ่อย่อมแม่ลูกแม่ปกป้องแม่นั่นนี่เพื่อลูกเลยอันนั้นอันนี้ เยอะมาก นะครับแล้วคนที่จ้างไปก็ F คนที่จ้างไปก็เป็น เอฟ ซี ถือว่าได้ภาพดีอยู่ บ่เสียหน้าเสียตาบ่เสียบ่เสียโลโก้โตเกียวมิวสิกคนหลายเออคนเยอะ นะครับคนเยอะ ที่สำคัญ ของฝากอะไรก็เยอะแยะไปหมดนะครับ หมื่นสามเยอะมากแล้วงานเดียวเนี่ยไปร้องไปร้องเพลงแค่ชั่วโมงไปร้องเพลงแค่ชั่วโมงกว่าๆแต่ใช้เวลาใช้เวลาไปสามวันเนาะ ไป ไปบาเลนไปบันหนึ่งเล่นบันไปวันที่หกเออ ไม่บอกว่า ไปยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดแสดงยี่สิบแปดเดินทางกลับมาวันนี้ถึงยี่สิบเก้าครับลองงานเดียว <coughs> ลองงานเดียวไปวิชาทำงานนะพี่น้องไปวีซ่าทำงาน วีซ่าร้องเพลงเด้อ ไม่ใช่วีซ่าไปหลอยร้องเพลงเด้อ ไม่ใช่วีซ่าหลอยร้องเพลงวีซ่าทำงานถูกต้องตามกฎหมาย บอสบิ๊กได้ไหมบอสบิ๊กก็ได้เหมือนกัน บอสบิ๊กกับบอสบิ๊กก็คือของแน่นอนอยู่แล้ว ทำไมถึงจะไม่ได้ <laughs> บอสบิ๊กกับพ่อได้คาไฟออฟฟิศนั่นล่ะ พ่อได้คาไฟออฟฟิศ แอร์นี่มันไม่มีหำน้องมันมีแต่นม นมเคไอเอ็มก็ได้อยู่นมเคไอเอ็มก็ได้อยู่ประมาณ หมื่นกว่าบาทอยู่โอ้ย หมื่นกว่าบาทไปหาอยู่ใส่ร้องเพลงชั่วโมงเดียว ไปหารับจ้างรับใบกับบริบาลบรรดาพี่น้อง อืมอาจจะร้องเพลงซื้อเอาโลดละเอ้ยเฮ็ดโลดทำโลด เงินอยู่ทั้งอากาศร้อยเอาคุยเอาคือประเดกเนี่ยคุยเอาคุยเอา อืม คุยเอาโลดละ อัน เอฟ ซี หลายคนเยอะมากไม่มีที่เข้า เพื่อนบอกว่างี้ ถ้าตำรวจไม่ค่อยลงช่วงเนี้ยคนจะเยอะกว่านี้ ผมก็เลยว่าผมเลยว่าป้าพี่ ถ้าคนเยอะกว่านี้น่ะคือร้านมันร้านมันเท่าร้านฟินคลับความใหญ่ของร้านนางอ่ะ ใหญ่กว่าฟินคลับนิดเดียว บรรจุคนสองร้อยเนี่ยคือหายใจไม่ออกแล้ว แต่เมื่อนั้นนะประมาณเกือบสามร้อยประมาณสามร้อยกว่า สามร้อยกว่าคนเนี่ยคือเมืองนอกคือเยอะมากนะทุกคน สามร้อยกว่าคนเนี่ยคือต่างประเทศเนี่ยถือว่าเยอะมาก อืม แล้วทิปทิปดีมาก ทิปดีมากแบบโอ้แบบ คนอุดรก็เยอะ แม่มากไหลแม่สั่งไหลแม่สั่งเพื่อนผู้นี้แม่เย็นเย็น พอเวลาเห็น เอฟ ซี เวลาเวลาเห็น เอฟ ซี แบบ แม่สั่งไหล แม่อะไรนี่นี่แม่โอ้ยตั้งใจตัวตัวเละขอบคุณครับขอบคุณครับผมนั่นดอกอืมเพื่อนจะไป เพื่อนจะไปอัน อย่างก่อนดูไบดูไบก็จะจองคิวมาแล้ว ดูไบเห็น feedback งานอันนั้นดีดูไบก็จองคิวเออ ดูไบก็จองคิว นี่อีหล่า คู่วงคู่เวทอย่างกับพักกันโอ้ยหลายอยู่ดิเขาพักกันจองคิวแถวอาหรับนะ ผมก็ว่าถ้าถ้าเกิดรอบหน้าผมไปผมขอสามคิวซะ มันมันมันจังได้ไปหลายๆมืออันนี้ไปสามมือได้เล่นงานเดียวแม่ ไปสามวันได้เล่นงานเดียว อืมก็เรียกว่าผมขอผมขอแบบว่า ขอว่าไปแบบ ไปสามวันก็ได้สามงานสร้างสินะเด็กหน่อยเด็กมันไปน้ำกับจังอันนี้ บางคนก็ว่าเป็นอย่างคือมีแต่บอกกองว่าอยู่ไปแท้ ข่อยเคยเสนอพูดแล้วเขาว่าเอาเรื่องอะไรแต่พี่น้อง ข่อยก็เสนออยู่อันสกายมุนันน้ำอุ่นมุนันแนกวรุษมุนันนะ คู่ชินจังมุนันนะ อืม อันข่อยก็เสนอเบิร์ดลาข่อยก็อยากเปลี่ยนอยู่บักกองได้ไปไรก็ว่าข่อยก็ว่าแต่ว่ากองมันถือใจน้อง น้องสาวพี่สาว กองว่าอยู่เขาเดาดี ผู้สาวเห็นก็เป็นแต่บ่ายเป็นแต่ อ่านกินเนาะอืม มันได้ติบน้ำมันคุณแม่นั้นมันคุณแม่คุณแม่กับเธอกับไรให้คุณแม่กับเธอกับสอนมันถอดเสียอู้เขาจกเงินให้ภาษาเขาจกจกจกเงินให้ ก็เดียวอะไรมันได้โลดกล่องมาอยู่มันก็สมมันอยู่น้ำบอดบีตั้งแต่แต่แต่ไรพุ่นละ สมกับเขาอยู่กับบอดบีมานานแล้วก็มาอยู่น่ะ ขนาดน้อยว่าน้องเคยยังห่วงยังห่วงน้อยพี่น้อง กลับกลับมาเนี่ยคืองานรอเยอะงานรอเยอะมาก พรุ่งนี้ไปงานที่บึงกาฬพรุ่งนี้มีพรุ่งนี้มีงานที่โตโยต้าบึงกาฬ คอนเสิร์ตที่โตโยต้าบึงกาฬ สามสิบเอ็ดมีงานทำบุญเอาทำบุญวงทำบุญแล้วก็บวงสรวง บวงสรวงทำบุญวันที่สามสิบเอ็ด เอฟ ซี คนไหนอยาก support อ่าอยากถวายอาหารเพลร่วมด้วยก็ได้นะครับ อยากถวายเพลรวมน้ำอยากถวายอันเพื่อนยังก็อยากถวายเพลอยากถวายอัน หลวงปู่หลวงพ่อกับสามารถสามารถได้พี่น้อง ร่วมได้ติดต่อไม่แซมเลยเลยติดต่อไม่คิงก็ได้พี่บาลหน้าก็ได้ พี่เดียวก็ได้ กลับมานี่บยันบางนะพี่น้อง ข่อยรับงานบาเล่นนี่ข่อยไปยังดอกพี่น้อง ตอนแรกนั่น ตอนแรกอัน มันคือยัง วีซ่ามันออกซาตัวเขามีก็ออกซาเนาะ เพื่อนกับว่าน บอลเขาบอลเขาจะเลื่อนที่อันบอสบอสเอาสั่นเพราะว่าเหมือนวีซ่ามันมันออกซามันจอด ข่อยว่าเฮ็ดให้มันได้ เขาโซมนาเออเขาเขาให้ขาโซมนาลายอยู่เขาต้องไปให้มันได้บาเล่นนี่ดอกอืม ไปอังกฤษกับวีซ่าออกซาไปอังกฤษก็วีซ่าวีซ่าก็ออกช้าก็ไปไม่ทันก็เป็นเลื่อนไปกว่า บาบาเล่นนี่สิมันจะบอกอะไรเห็นมันได้เห็นมันแล้ว อืมเขาจะว่าเขาบอกมีดีกีเขาว่าเขาจะบอกมีโลโก้เขาต้องไป อืม ไปเขาต้องไปเบิ้งไปไปเขาเห็น บาโตเกียวไม่สิมีเอฟซีบอ ซาสุบาปุ่นเด้อ ก็บอกคิดว่าคนสิหลายปานนั้น คนก็หลายแบบคักแบบแตกเอาเบิดเมียดูไบเมีย แม่บ้านอาหรับ แม่บ้านเออดูไบพะนั่นอ่านอันบาเลน แตกมากบักคักบักแน่ มันเรื่องทึ่งเถื่อนมันเรื่องทึ่งนุ่ย โจรวาลานไทยอยู่อัน ตรงขามยางมาอยู่งานเลยว่าสิจ้างลงไปลงลานมานะ คือจะว่าจนว่าร้านไทย ร้านที่อยู่ในแม่น่ะดิวว่าขอ สงกรานต์ปีหน้าก็จอง ดูไบก็จองเข้ามา ขอสแตมไปบ้าง ผมเสนอทุกคนแต่เจ้าภาพเขาดูคน เขาดูคนจริงนะ จริงๆเจ้าภาพเขาดูคนจริงๆคอยถึงบอกว่าศิลปินนักร้องเขาน่ะ เล่นดนตรีเล่นนักร้องให้มันห่าวๆ เล่นมันมวนๆทำไมไม่เอาเขาคนนี้ไปเขาคอยก็เคยเสนออยู่ที่เขาว่าผมหนูเป็น เอฟ ซี บอสค่ะคืออย่างร้านเนี่ยเขาเอาไปนี่ ร้านที่เอาไปนี่ ผมบอกว่าถ้าเกิดผมไม่ว่างเนี่ยน้องๆในโตเกียวก็ว่างอยู่นะหมอลำซิ่งอะไรก็มีให้จ้างอยู่นะอ๋อบอสจ้างหนูเป็น เอฟ ซี บอสหนูอยู่แค่หนาบอส อันส่วนขันรวบอันลูกๆโตเกียวกับเดี๋ยวหนูเลือกเองแต่ว่าหลักๆหนูเอาบอสหนูอยากเห็นหนาบอสหนูมักเจ้า แม่มักเจ้าลาแม่เบิ้งจองแต่สมัยเจ้าตะบักฮุง อะไรอย่างงี้นะอะไรอย่างงี้สามพันสองร้อยท่านกดไลค์ให้หน่อย สามพันสองร้อยท่านกดไลค์ให้หน่อย บาเนียน บาเนียน ไข่ก็เรียกว่า ผมก็ขายงานอยู่ดิก็ขายเมืองนอกเมืองในเวลาขายเนี่ยก็เลือกมันไป เลือกไปแล้วกลางกลางกระดาษเอาไปว่ามีผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้บ่บ่เอาอันนี้บ่หาวอันนี้ก็ร้องบ่อันนี้อันนี้ก็เขาป้าเขาดงอันนี้ก็โอ้ยบ่หาวบ่เจ้าบ่ติดน้ำอะไรดอกรองสิ เขาก็เลือกแบบนี้อ่ะอีกก้องวายุมันไม่มันอาจจะเสียงไม่ดีเต็มร้อยมันอาจจะเก้าสิบแปดสิบแต่มันลีลามันได้นะหุ่นมันเสียนะ เออคนเห็นแล้วมันมีซิกแพคนะ แม่นบ่สัน สิมาทั้งอ้วนทั้งลุ่มพุ่งทั้งจอยทั้งดำทั้งเสียงเขาป้าเขาดงเนี่ยบ่ได้ คอยถึงบอกเสมอว่านักร้องต้องเก่งต้อง แต่อย่าลืมนะว่าสิบเก้าตุลากล้องวายุกับครูชินจังก็ไปไต้หวันเลย อืม ก้องวายุกับครูชินจัง ก็ไปไต้หวัน ผมรับงานผมรับงานถ้าไปเมืองนอกเนาะราคาเมืองนอกคือคูณประมาณคูณสองเท่าถึงสามเท่านะครับ ถ้าเมืองไทยรับแสนห้าก็ถ้าเกิดเป็นเมืองนอกก็จะคูณไปสามเพราะว่าเราเสียเวลา เราเราเรารับตามวัน ถ้าจะพาผมอยากกลับบ้านมาเลยเมืองไทยสมมติเมืองไทยรับรับหนึ่งเท่าใช่ไหมออกต่างประเทศจะรับคูณสาม ถ้าออกสมมติว่าไป ไปยุโรปอะไรเงี้ยหรือไปแบบยิ่งไปงานเดียวเงี้ยก็อาจจะคูณไปอีก หมายความว่าถ้าใครสนใจก็สามารถถามได้นะครับ สมมติว่ารับเมืองไทยรับ เท่านี้ก็คูณไปสามเท่าเลยไปเมืองนอกต่อคิว